ข่าวด่วนสะเทือนโลก อิสราเอลได้ใช้เครื่องบิน C-130 ฮีโร่เงียบแห่งสมรภูมิปฏิบัติการทางทหารลับสุดยอดโดยทิ้งระเบิด GBU-57 ปาตากามาเกาหรือที่รู้จักกันในชื่อ Mother of All Bomb เพื่อทำลายบังเกอร์ใต้ดินขนาดใหญ่ในอิหร่าน เหตุการณ์นี้ได้สร้างความตกตะลึงไปทั่วภูมิภาคตะวันออกกลาง และทั่วโลกโดยเฉพาะในแวดวงการทหารและความมั่นคงระดับโลก เพราะนี่เป็นหนึ่งในปฏิบัติการที่ซับซ้อนและกล้าหาญที่สุดที่เคยมีการดำเนินการในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เริ่มต้นจากการข่าวกรองของอิสราเอล ซึ่งติดตามความเคลื่อนไหวของอิหร่านอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะโครงการนิวเคลียร์ใต้ดิน ที่เชื่อว่ามีการซ่อนคลังอาวุธยุทธศาสตร์และอุปกรณ์เสริมกำลังไว้ภายใต้ภูเขาหินแข็งลึกลงไปกว่าหลายร้อยเมตร ซึ่งการโจมตีด้วยอาวุธทั่วไปไม่สามารถเจาะทะลุได้ ด้วยความจำเป็นทางยุทธศาสตร์อิสราเอลจึงตัดสินใจใช้ระเบิด GBU-57 ซึ่งเป็นระเบิดเจาะทะลุเป้าหมายใต้ดินที่มีประสิทธิภาพร้ายแรงที่สุดในโลก น้ำหนักกว่า 13,600 กิโลกรัม หรือ 30,000 ปอนด์ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อทำลายโครงสร้างคอนกรีตและเหล็กกล้าระดับลึก เครื่องบินที่ถูกเลือกให้แบกรับภารกิจนี้คือ C-130 รุ่นปรับแต่งพิเศษซึ่งปกติเป็นเครื่องบินลำเลียง แต่ในภารกิจนี้ได้ดัดแปลงให้สามารถบรรทุกแอร์และทิ้งระเบิดขนาดใหญ่ได้อย่างแม่นยำ และสามารถลักลอบเข้าสู่เป้าหมายโดยไม่ถูกตรวจจับจากเรดาร์ศัตรู ช่วงเวลาเกิดเหตุคือกลางดึกโดยมีการบินในระดับต่ำเข้าสู่น่านฟ้าอิหร่านจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ หลังจากได้รับการยืนยันตำแหน่งเป้าหมายจากดาวเทียมและโดรนลาดตระเวน C-130 ได้ดำเนินการทิ้งระเบิด GBU-57 ตรงจุดเป้าหมายซึ่งเป็นพื้นที่ภูเขาในจังหวัดฟอร์สอของอิหร่าน ทันทีที่ระเบิดพุ่งเข้าสู่พื้นดิน มันได้เจาะทะลุชั้นหินและคอนกรีตลึกลงไปกว่า 60 เมตร ก่อนจะระเบิดด้วยแรงสั่นสะเทือนที่เทียบเท่าแผ่นดินไหวระดับ 5 ริกเตอร์ทำให้บังเกอร์ใต้ดินขนาดมหึมาพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง แม้ทางการอิหร่านยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับความเสียหาย แต่ภาพจากดาวเทียมแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาในบริเวณดังกล่าวอย่างชัดเจน โดยมีร่องรอยขององค์การระเบิดขนาดใหญ่ รวมถึงความร้อนที่แผ่กระจายออกมาหลังเหตุการณ์หลายชั่วโมง ผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์วิเคราะห์ว่า การใช้ GBU-57 ในครั้งนี้ของอิสราเอลเป็นสัญญาณเตือนที่รุนแรงที่สุดต่ออิหร่านในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการเจาะทำลายสิ่งปลูกสร้างใต้ดิน ไม่ว่าจะอยู่ลึกเพียงใด นอกจากนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาเชิงเทคนิคของกองทัพอิสราเอล ซึ่งสามารถปรับแต่งเครื่องบิน C-130 ซึ่งปกติใช้ในภารกิจลำเลียงมาเป็นแพลตฟอร์มโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพ GBU-57 ปาตากามาเก๊าถือเป็นระเบิดเจาะทำลายที่ทรงพลังที่สุดที่ไม่ใช่อาวุธนิวเคลียร์ มีพลังเจาะทะลุสูงสุดในโลกมันได้รับการพัฒนาขึ้นโดยกองทัพสหรัฐอเมริกา และมีเพียงไม่กี่ประเทศในโลกที่มีสิทธิ์เข้าถึงเทคโนโลยีนี้ การตัดสินใจของอิสราเอลในครั้งนี้อาจส่งผลให้สถานการณ์ตึงเครียดระหว่างสองประเทศทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น หลายฝ่ายต่างจับตาว่าอิหร่านจะตอบโต้ในรูปแบบใด และพันธมิตรของทั้งสองฝ่ายจะเคลื่อนไหวอย่างไรในวันข้างหน้า ขณะเดียวกันสื่อระหว่างประเทศได้รายงานข่าวนี้ในลักษณะ จุดเปลี่ยน ของสถานการณ์ในตะวันออกกลางเพราะนี่ไม่ใช่เพียงแค่ปฏิบัติการทางทหารทั่วไป แต่เป็นการแสดงศักยภาพทางเทคโนโลยีและการข่าวกรองระดับสูง การดำเนินงานในครั้งนี้ต้องอาศัยการวางแผนระดับละเอียดยิบ ตั้งแต่การประสานดาวเทียมการปิดกั้นเรดาร์การควบคุมการทิ้งระเบิดด้วยระบบ GPS ขั้นสูงรวมถึงการถอนกำลังอย่างรวดเร็ว เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรง นี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของปฏิบัติการขนาดใหญ่ในอนาคต และหลายประเทศอาจเริ่มประเมินสถานการณ์ใหม่ โดยเฉพาะในประเด็นเกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์และการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาค ผู้เชี่ยวชาญยังระบุว่าการใช้ระเบิด GBU-57 ในภารกิจจริงนั้นถือเป็นการยืนยันว่าอิสราเอลพร้อมจะใช้อาวุธขั้นสูงสุดหากมีภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ และจะไม่ลังเลในการโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ ไม่ว่ามันจะอยู่ลึกใต้พื้นดินเพียงใด สำหรับการใช้เครื่องบิน C-130 นั้นถือเป็นการยกระดับความสามารถของกองทัพอากาศอิสราเอล โดยการนำแพลตฟอร์มเดิมมาใช้ในรูปแบบใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นการยืนยันว่าความคิดสร้างสรรค์ทางการทหารนั้นมีบทบาทสำคัญในสนามรบยุคใหม่ นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างขององค์การใช้เทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ในการพลิกเกมการทหารของศตวรรษที่ 21 และอาจเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจในภูมิภาคตะวันออกกลางไปตลอดกาล เราจะติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด และนำเสนอข่าวสารล่าสุดให้คุณผู้ชมอย่างต่อเนื่อง ฝากกดติดตามช่อง Top Trending Car เพื่อไม่พลาดเหตุการณ์สำคัญทั่วโลก